เดี๋ยวผมจะมา unbox รองเท้าใหม่นะครับผมของ Zamberlan นะครับ แกะกล่องใหม่เลยครับเพิ่งจัดมานะครับ Zamberlan เป็นแบรนด์ดังจากประเทศอิตาลีนะครับ ชื่อรุ่นก็ Tofane NW GTX RR นะครับผม สินค้านี้ก็ เป็นสินค้า handmade นะครับ ผลิตด้วยมือ เดี๋ยวเรา มาแกะกล่องกันเลย ก็มีถุงนะครับ ถุงไว้ใส่รองเท้านะครับผม เวลาไม่ได้ใช้งานก็ จัดเก็บไว้ที่ถุงนี้นะครับ ก็จริงๆก็ดีกว่าไม่มีอะไรแถมมานะครับ จริงๆก็คงจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นะ นี่ก็เป็น ภาษาเกาหลีนะครับ อันนี้ผมซื้อที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับผม ซื้อที่ประเทศเกาหลีใต้ ราคาก็ 420,000 วอนนะครับผม เป็นเงินบาทเท่าไหร่ก็เอาไปหาร เรทเงินวันนี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ น่าจะประมาณ 45 นะครับผม 44 45 ลองหารดูนะครับ ก็จะเป็นราคาบาทนะครับผม ราคาเงินไทย อ๋ออันนี้นะครับ แกะกล่องมาแล้ว สวยงามนะครับ สวยงาม Zamberlan หนังแท้นะครับ หนังแท้ ก็ จุดเด่นของรองเท้า รุ่นนี้ก็คือ ใช้การเย็บพื้นนะครับ แบบ Norwegian Winter อะไรนี่แหละ ผมเรียกไม่แม่นยำนะครับภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยเก่งนะครับ เรียกสั้นๆก็นอร์เวย์นะครับผม เป็นการเย็บแบบนอร์เวย์นะครับ เย็บสองชั้นนะครับผมเย็บสองชั้นนะครับ ระหว่าง ตัวรองเท้าแล้วก็ตัวพื้นนะครับผม ก็เป็นขั้นตอนการเย็บเขานะครับผม ก็ รองเท้าที่มีการเย็บแบบนี้ก็จะมีความทนทานมาก แล้วก็ สามารถเปลี่ยนพื้นได้ง่ายครับผม เราสามารถเปลี่ยนพื้นได้ง่ายครับผมเพราะตัวรองเท้านี่จะ อายุการใช้งานจะยาวมาก ก็ตามราคาครับผม อายุการใช้งานก็ใช้ได้นานนะครับ แต่พื้นก็จะมีการสึกหรอเป็นธรรมดานะครับผม พื้นก็เป็นของมาตรฐานนะครับ ตอนนี้รองเท้า เดินป่าหลายๆยี่ห้อโดยมากจะใช้พื้นรองเท้า Vibram นะครับ ใช้พื้นรองเท้า Vibram เหมือนกันหมดนะครับ เรียกถูกเปล่านะถ้าเรียกผิดก็อย่าขำผมนะผม ภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยเก่งอะไรนะครับ ก็เป็น Gore-Tex นะครับผม Gore-Tex เหมือนกันมาตรฐานนะครับผม นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ ก่อนซื้อมาก็ไปลองที่ร้านมาก่อนนะครับผม เพราะว่า เช็คข้อมูลมาแล้วก็บอกว่ารองเท้ารุ่นนี้อาจจะ ต้องเผื่อไซส์ไว้หน่อยนะครับเวลาจะสั่งซื้อนะครับผม เพราะว่ามันอาจจะฟิตเกินไปพอดีกับรองเท้าเราไปนะครับผม เพราะฉะนั้นใจดีก็คือ ไปลองที่ร้านเลยดีกว่าครับไปซื้อที่ร้านเลยดีกว่านี่ผมก็ไปซื้อที่ร้านเลยนะผมไปลองที่ร้านเลยก็โอเคครับผมก็ใช้ไซส์นี่นะครับผมก็เบอร์ 43 นะครับ เบอร์ 43 มาตรฐานยุโรปนะครับก็เกาหลีก็จะเป็น 270 นะครับผม 270 เบอร์ไทยก็ไม่รู้เขานับกันยังไงนะครับผมผมลืมไปละ นี่นะครับ หนึ่งคู่ สวยงาม เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับผม
Car time, then on with car drive, on the long time, then on with on then my car dog, then on with car drive, on the long time, time with on then car dog, then on with car then time, the long time, then on with on then.
จบการ unbox เพียงแค่นี้นะครับผมที่เหลือก็ ทดสอบใช้งานจริงนะครับ ว่าจะสมราคาหรือเปล่า สวยงามครับสวยงามโอเคเลยอยากจะใส่ไปเดินลุยหิมะแล้วครับแต่ก็รอหิมะตกก่อนนะครับผม รองเท้านี้เหมาะสำหรับลุยหิมะมากครับผม